สวัสดีค่ะทุกคนพี่ jibbi นะคะ พี่ jibbi เนี่ยเป็น founder ของ JIBBIJUG Milk Pitchers ค่ะ หรือว่าเป็นคนออกแบบ JIBBIJUG ทุกรุ่นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพี่ jibbi จะมาทำคลิปนะคะ วิธีการเลือกซื้อ JIBBIJUG นะคะ เลือกอย่างไรค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราจะต้องรู้กันว่าแก้วที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นแก้วไซส์ขนาดไหนค่ะ แก้วนะคะก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร สองร้อยสิบมิลลิลิตร นะคะ แก้วขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อยมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ต่างแก้วกันเนี่ยจะเหมาะกับขนาดไซส์ jug ที่ไม่เหมือนกันค่ะคำถามยอดฮิตเลยนะคะ แล้วมีไหม jug ที่จะใช้ได้ทุกแก้วนะคะ ในกรณีนั้นเนี่ยให้คุณเลือกไซส์นะคะ ใหญ่ไปเลยค่ะ ว่าขนาดเนี้ยก็จะเทได้ทั้งเล็กและก็ใหญ่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะฝึกลายวาดเป็นพิเศษนะคะ พี่จิ๊บแนะนำว่าควรจะซื้อนะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ใช้ในแก้วเล็กนะทำให้เราฝึกได้ดีกว่า และโดยเฉพาะนะคะ jug ใบเล็กๆอย่างโรนินนะคะ วาดลายวาดได้ง่ายกว่านะคะทำให้เราเนี่ยจำลายได้เร็วกว่า แล้วเราค่อยมาฝึกใน jug ใบใหญ่ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้ jug ใบเดียวจริงๆนะคะ พี่ jibbi แนะนำว่าซื้อ สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เพราะว่าเทใบเล็กก็ได้ใบกลางก็ได้ และใบใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่อาจจะไม่ดีกับใบใหญ่มากเท่าไหร่ และอาจจะไม่ดีกับใบเล็กมากเท่าไหร่ เพราะว่าเป็น jug ที่ค่อนข้างเป็น multitask นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเรามี skill รับรองว่าเราเทได้หมดค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใบแรกกันเลยนะคะ ใบนี้นะคะจะมีรูปนกนะคะ แบบนี้หูก็เป็นหู handmade นะคะ ใบนี้เนี่ยชื่อว่า Original ค่ะ เป็นใบแรกที่ พี่ jibbi เป็นคนผลิตนะคะ เป็นปากมนนะคะ ใบนี้เนี่ยจะไว้สำหรับตีนมนะคะ แล้วก็กำลังจะหมดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ใบนะคะ ใบนี้แนะนำเลยว่าใช้ตีนมดีมากๆนะคะ สูงอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาตัว high-end กันเลยนะคะ เป็นตัว JIBBIJUG ที่มีโลโก้ตัวนกนี้นะคะ ตัวเนี้ยเรียกว่าโรนินนะคะ เห็นไหมคะว่าไซส์เขาจะเท่ากันนะคะ หูจะคล้ายๆกันนะคะ แต่หูตัวเนี้ยจะเนียนกว่านะคะ ไม่บาดไม่เจ็บนะคะ อันนี้คือรุ่น high-end ขึ้นมานะคะ เนี้ยนะคะ สังเกตดีตัวโรนินกับตัว original เนี่ยค่ะ สูงเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือตูดนะคะ ตัว original เนี่ยจะหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ตัวเนี้ยหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พี่ jibbi ขยายตูดนะคะ ตูดจะเห็นโลโก้นะคะอ่ะแล้วก็สังเกตนิดนึงนะคะว่างานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะคะ อาจจะมีรอยขนแมวที่อยู่ใต้จากที่เราทำสีไว้นะคะ ถ้าใครที่ชอบงานที่สวยเป๊ะนะคะ แล้วก็รอยขนแมวน้อยๆ แนะนำว่าให้ซื้อกังฟูไปเลยค่ะนะคะ เนื่องจากว่าเขาหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนั่นเองค่ะเนาะอะไรก็ตามที่มันยิ่งบางนะคะ มันก็จะทำสีแล้วก็เป็นริ้วรอยได้ค่อนข้างง่ายสองรุ่นนี้เนี่ยมีโลโก้ไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เขียนว่า JIBBIJUG แล้วก็รุ่นนี้เขียนว่า JIBBIJUG Milk Pitcher นะคะ โดยโรนินนะคะจะมีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ เดี๋ยวพี่ jibbi จะให้ดูสี สี rainbow ค่ะ เป็น rainbow matte นะ สีฟ้าค่ะ เป็น rainbow shiny ค่ะ ดำ shiny ค่ะ ดำด้านนะคะ เป็น rose gold แบบเงานะ ส่วนกังฟูนะคะจะมี ห้า สีนะคะ เป็น matte สี่สี แล้วก็ shiny หนึ่งสีค่ะ ปากคมแหลมแบบนี้นะคะ มีโลโก้ นี้เป็นดำเงานะคะ อ่านี้ทองด้าน rose gold นะคะ ตัวที่เป็น matte เนี่ยสังเกตว่าถ้าเราเนี่ยเอามือไปจับเนี่ยก็จะเกิด fingerprint ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ใครที่ไม่ชอบ fingerprint ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อตัวที่เป็น shiny ค่ะ matte black ค่ะ สวยมากเลยนะคะ งานดีนะคะ อันนี้เป็นหูที่เป็น razor นะคะ rainbow matte ค่ะ แล้วก็เวลาเขาทำสีนะคะ เขาจะ แขวนลวดนะคะ รุ่นนี้แบบนี้นะคะทำให้ข้างในเนี่ยจะเห็นเป็นรอยคล้ายๆ เป็นรอยลวดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นรอยขนแมวนะคะ เป็นสีที่มันไม่ติดเพราะว่ามันติดลวดนั่นเองนะคะ หูของโรนินนะคะ แล้วก็หูของกังฟูค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ งานนี้บางกว่านะคะ อันนี้เนี่ย material สวยกว่าค่ะ หูอันนี้เป็น handmade นะคะ แล้วหูอันนี้เป็นเลเซอร์ค่ะ ปากของโรนินนะคะ และอันนี้ปากของกังฟูค่ะ กังฟูจะแหลมและยาวกว่านะคะ ตัวเนี้ยถ้าเราใส่นะคะ นมไปถึง groove เนี่ย เราสามารถเทนะคะฟิตในแก้วใหญ่ได้เลย เพราะ jug เขาเนี่ยเป็นทรงสูงนะคะ นมสามารถเนี่ยเพิ่ม volume ได้ง่ายมากกว่า jug ที่ทรงเตี้ยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะตีนมปุ๊บเทเนี่ยเพิ่มพลังให้ jug ก็สามารถเทฟิตในแก้วใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นเล็กนะคะ จะมีรุ่นที่ไม่มีหูเรียกว่า Assassin นั่นเองเขาเนี่ยจะเหมือนโรนินเลยนะคะ ก็จะมีสีฟ้าแล้วก็จะมีสีดำค่ะ สามารถเลือกตัว sleeve ได้นะคะ มี สอง สีนะคะ สีดำแล้วก็สีแดง sleeve เนี่ยดีไซน์มาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยจับ jug แล้วเทได้ตรงนั่นเอง นกเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของพี่จิบบี้คือเราจะจับ jug รุ่นนี้นะคะ ตรงช่องว่างที่เราดีไซน์ไว้นะคะทำให้เราเทได้ตรงเป๊ะเลย แล้วก็รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่น สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะกับแก้ว สองร้อยมิลลิลิตร หรือแก้ว สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเรียกว่า Kendo ค่ะ Kendo เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ปากค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ และก็แหลมนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบเทมือหนักๆนะคะแล้วยังคุมนมไม่อยู่ รุ่นนี้จะทำให้ฟองนมเนี่ยไหลออกมาได้น้อยลงนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือก สอง วัสดุนะคะ แบบ ศูนย์จุดเจ็ด คือแบบเบานะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด เป็นแบบหนักค่ะ รุ่นนี้จะหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม และรุ่นนี้จะหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ นกรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะคะทองนะคะ อ่า นี่เลย ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ มีสี dark blue ค่ะ สีทองสีดำนั่นเองค่ะ ส่วน ศูนย์จุดแปด เนี่ยจะเหลืออยู่สีแดงค่ะ แล้วก็มีทั้ง สอง รุ่นเลย สีแดงมีทั้ง ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีแบบตัวไม่มีหูด้วย ก็จะมีนะคะเป็นเทฟลอนสีแดงนะคะ แล้วก็เทฟลอนสีฟ้าค่ะ ข้อดีของเทฟลอนก็คือว่านมของเราเนี่ยจะไหลไปได้แบบง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าในนี้จะไม่นมจะไม่ติดค้างอยู่ในจานนะคะทำให้นมเนี่ยไหลวิ่งออกมา flow ดี แต่ข้อเสียคือว่าเทฟลอนเนี่ยไม่ last long นะคะ ถ้าเราไปกระแทก หรือว่าไปโดนก้าน steam อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นรอยได้ เพราะฉะนั้นพี่จิบบี้แนะนำว่าควรที่จะ steam นะคะ นมเนี่ยใน jug ที่ถูกที่สุดของเรานะคะ แล้ว transfer นะคะ ไปสู่ jug ที่เราจะใช้เทค่ะ อ่ะแล้วก็รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่น สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะเป็น multitask สามารถที่จะเทแก้วเล็กได้นะคะ แก้วกลางนะคะ แล้วก็แก้วใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ปากของตัว Super Magic นะคะ จะมีความคล้ายๆ Musketeer นะคะ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะคะ อ่ะ จะเป็นปากนกโค้งออก Super Women เนี่ยจะเป็นปากที่บีบเข้านะคะ ปากโค้งเข้านั่นเอง สรุปให้ฟังดังนี้นะคะ ตัว Super Magic เนี่ยปากจะโค้งออกนะคะ Super Women ปากจะโค้งเข้านะคะ โค้งออกโค้งเข้า ข้อแตกต่างนะคะของปากโค้งออกนะคะ และก็ปากโค้งเข้านะคะ เวลาปากที่โค้งออกเนี่ยเวลาเราสะบัดเนี่ยเราควรจะค่อยๆ ลดทอนไซส์ขนาดของโรเซต้าของเราเนี่ยให้เล็กลงนะคะ เพื่อที่ทำให้เห็นลายได้เด่นชัดนั่นเองค่ะ แต่ปากที่โค้งเข้าเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราแค่สะบัดลายนั้นเนี่ยจะเล็กลงนั่นเองทำให้เห็นลายได้ชัดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นเนี่ยก็ให้ซื้อ Super Women ค่ะ ใครที่ทำเป็นอยู่แล้วก็ให้ซื้อ Super Magic ข้อดีของ Super Magic ที่มีความเหนือกว่า Super Woman หนึ่งอย่างก็คือว่าปากที่โค้งออกเป็นกระบอกคล้ายๆ ปากนกกระจอกเนี่ยจะทำให้เททิวลิปได้ดีกว่าตัว Super Woman ซึ่งปากโค้งเข้าและทำให้รูปทรงของทิวลิปเนี่ยอาจจะบังคับยากมากกว่านะคะ แต่สำหรับพี่ jibbi พี่ jibbi ก็ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้จะสังเกตเหมือนมีรอยข่วนแมวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่ามีโลโก้อ่าแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่เราทำเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นงานของเขาก็จะบางนะคะ คล้ายๆโรนินเลยเป็นวัสดุเดียวกัน ก็อาจจะเห็นข่วนแมวได้ค่อนข้างที่จะมากนะคะ ใต้ตูดของ jug นะคะ เห็นไหมคะ จะมีลักษณะเป็นขีดอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันมาแล้วกับโมของเรานะคะ เป็นทุกใบเลยนะคะ พี่ jibbi ก็แถมถุงให้ฟรีหนึ่งใบนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการชดเชยกันไปนะคะ ใครที่อยากได้ถุงแล้วก็ไม่ได้มายเรื่องของ minus cash ที่มีมากกว่า แล้วก็ให้ซื้อรุ่นนี้ค่ะ ทีนี้พี่ jibbi สรุปง่ายๆนะคะ Super Magic เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับทุกลายนะคะ เทลาย basic ได้ดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราเทในแก้วที่เล็กเกณฑ์นะคะ ส่วนสูงของเขาเนี่ยจะเป็น สอง เท่าของแก้วเลยทำให้เทลาย basic ได้ง่ายนะคะมากๆ แล้วก็ตัว Super Magic นะคะจะมีทั้งหมด แปด สีนั่นเองนะคะ ส่วน Super Woman เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด สี โดย Super Woman เนี่ยจะมีสีฟ้านั่นเองนะคะ ส่วน Super Magic จะมีสีทองเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง สีค่ะ เดี๋ยวพี่ jibbi จะให้ดูสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็น rose gold แบบด้านนะคะ แล้วก็จะมี rose gold แบบเงาค่ะ สีม่วงเงาค่ะ Purple Shiny เงาค่ะ Rainbow แบบเงาค่ะ ค่ะจะมีสีเขียวเข้ามาด้วยนะคะ Purple บ้านค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆสีชมพูนะคะ Rainbow ค่ะ จะมีสีเขียวมากขึ้นนะคะ ดำเงาค่ะ ก็สีทองนั่นเองค่ะ ส่วนที่ต่างกันอีกส่วนหนึ่งนะคะ ของสอง jug นี้ก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองค่ะ เนื่องจากพี่ jibbi ออกแบบ Super Magic เนี่ยเป็นใบสุดท้าย พี่จิ๊บต้องการให้มีน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้การวาดเนี่ยสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นจะเป็น jug ที่เท basic ได้ดี แล้วก็วาดได้ดีนะคะหนึ่งใบจบทุกลายค่ะ ข้อเสียของ jug รุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราทำสีเนี่ยเราได้ทำการนะคะ แขวนตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการจุ่มลงไปใน solution ค่ะ ปกติเราจะจุ่มแบบนี้นะคะ ใน jug รุ่นใหญ่ แต่รุ่นนี้เราจะใช้วิธีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะคะว่าเป็นลวดนะคะอ่าพอเราเอาลวดออกเนี่ย มันจะเหมือนว่าสีขาดแบ่งไปนั่นเอง หูของ Super Magic กับหูของ Super Woman นะคะ มีขนาดเท่ากันเลยค่ะ ส่วนน้ำหนักตัวนี้นะคะ หนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็คือจะมีความหนักกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่า ถ้าใครนะคะต้องการงานที่สวยกริบและเนียนแนะนำว่าให้ซื้อ Super Magic ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะของ สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ที่ขายดีมากๆ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ สิบ กว่าใบเท่านั้นเองก็คือ Warrior X-Men ค่ะ Warrior X-Men นะคะ ปากจะแหลมเปรี้ยวเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ด้วยงานสวยมาก เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ หนาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เลย น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสีหรือเราเอาไปขัดเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีขนแมวนั่นเองค่ะ รุ่นนี้เหมาะกับใครคะ เหมาะกับแก้วทุกไซส์ทุกขนาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เทไม่ค่อยเก่งค่ะ เทไม่ค่อยเก่งยังไงก็คือว่าเทปุ๊บก็คืนแก้วไปเรียบร้อย ในกรณีนั้นคุณจะต้องใช้รุ่นที่ปากยาวเป็นพิเศษแบบนี้แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ Jibbi Jug เนี่ยเป็น limited กับทุกรุ่นนะคะ นี่คือเหตุผลที่ต้องทำวิดีโอขึ้นมาใหม่เพราะว่าหมดไปหลายรุ่นแล้วนะคะ Air Force หมดแล้วนะคะ Ronin วันหมดไปแล้วนะคะ Warrior วัน ทู ทรี ก็หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ Magician ได้หมดไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ บางรุ่นเนี่ยก็คือบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ เพราะเราทำแค่นี้จริงๆค่ะและสำหรับตัว Warrior นะคะ เราได้ผลิตตัว Warrior ที่สำหรับคนที่มือกว้างๆนะคะสำหรับพวกมือใหญ่ๆเนี่ยปากแหลมเหมือนกันนะคะ หูใหญ่ๆกว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มือใหญ่และไม่ต้องการให้จักเนี่ยมีสีนะคะ ก็คือเป็น stainless steel นั่นเองค่ะ ตัวนี้เรียกว่า Big Boy Steel ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้น jug หกร้อยนะคะ jug หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ จะเหมาะกับแก้วไซส์ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ จะเริ่มจาก jug ปากมนค่ะ อันนี้คือ jug รุ่นแรกเลยนะคะ เรียกว่า Hero ค่ะ สังเกตว่าหูจับเนี่ยจะเป็นหูจับที่ตรงนะคะ เพื่อที่จะฝึกคนที่ยังจับไม่ค่อยได้ ยังจับไม่ค่อยตรงให้เทได้ตรงนะคะ ตัวนี้หนักประมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัมบอกเลยว่าค่อนข้างหนักนะคะ เหมาะมากๆสำหรับทิวลิปโรเซด้าสวอนแล้วก็หัวใจค่ะ เพราะว่าค่อนข้างหนักนะคะ ปากมนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เราก็ทำ jug ที่เบาขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะเรียกว่า Night Rider นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะหนักอยู่แค่ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ว่าหูเนี่ยจะเริ่มจับเป็นแบบนี้แล้วนะ อ่ะ ให้ดูปากนะคะ ปากจะเป็นปากมนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีสองสี มีสีด้านและสีเงานะคะ สามารถใช้ครีมแบบนี้นะคะ ตัดปากนะคะ ให้เล็กหรือใหญ่แล้วแต่ลาย สามารถเทลายวาดได้เช่นเดียวกันค่ะ จากที่พี่จิบบี้ทำรุ่นนี้ขึ้นมานะคะ พี่จิบบี้ต้องการให้มันเบาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบ กรัม ตัวนี้ สองร้อยสิบ กรัมค่ะ ปากตัวนี้จะสั้นกว่านะคะ แล้วก็มีลิปแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเพิ่งฝึกลาย animal นะคะ แล้วเรายังเทลิปใหญ่เกินไปนะคะ เพราะด้วยความที่ปากค่อนข้างที่จะสั้นและเล็กนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยกำหนดเส้นเนี่ยให้เล็กลงได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจับปากมนมีน้ำหนักที่เบามากๆ แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ Iron Man นั่นเองค่ะ ตัวนี้ Iron Man นะคะมีหลายสีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไม่โชว์สีนะคะ Iron Man จะเป็นปากที่แหลมแต่มนค่ะนะคะ หูจับจะเป็นหูเล็กนะคะ หูจับตัวนี้จะเหมือน Musketeer โฟร์ค่ะ จะเป็นหูเล็กเหมาะสำหรับวาดรูปโดยแท้นะคะ เพราะว่าเราวาดรูปเนี่ยหูเนี่ยจะต้องค่อนข้างที่จะเล็กให้อุ้งมือของเราเนี่ยติดกับตัว jug นะคะค่ะ ใครที่จะเอาไปแข่งก็แนะนำอีกว่าถ้าใครอยากที่จะดัดปากให้เล็กลงกว่านี้เนี่ยก็ซื้อครีมอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาดัดนะคะ อย่าไปยุ่งกับลิปตรงนี้นะคะ ให้ดัดแค่ช่วงนี้นะคะ เข้าหรือออกก็แล้วแต่ลายค่ะ อยากจะได้เล็กหรือใหญ่นะสำหรับใครที่ไม่ชอบ jug ที่เบาเกินไปนะคะ พี่ jibbi ได้ทำการผลิตนะคะ Iron Man วี ทู นะคะ วี ทู เนี่ยจะมากับโลโก้นะ ตัว วี ทู เนี่ยจะเล็กนะคะ ค่อนข้างจะแหลมกว่าตัว วี วัน แล้วก็ตรง lip ของเขาสังเกตดีๆว่า lip จะน้อยกว่าตัว วี วัน นะคะสำหรับใครที่ชอบใส่พุ่งใส่แหลมมีน้ำหนัก ตัวต่อไปนะคะของ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ รุ่น Super Lightweight นะคะ ก็คือโชกุนนั่นเองค่ะ โดยรุ่นนี้จะมี emboss logo เนี่ยอยู่ที่ตัว jug เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่พี่ jibbi ชอบนะคะ ออกแบบมาสำหรับการวาดรูปโดยแท้สังเกตว่าหูเนี่ยจะเหมือนตัว Iron Man เลยนะคะ คือรุ่นนี้ทุกอย่างเหมือน Iron Man หมดนะคะ ต่างกันที่ปากนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับนมทางเลือกได้ง่ายมากขึ้นค่ะ จับง่ายนะคะวาดได้ดีค่ะ ปากนะคะจะเหมือนฐานสามเหลี่ยมนะคะจะสั้นกว่าตัว Iron Man นะคะ แต่ว่าฐานก็กว้างกว่าด้วยนะคะ แบบมีจะงอยแล้วก็มี lips ด้วยนะคะ ปากที่มันค่อนข้างที่จะฐานกว้างนะคะ แล้วก็สั้นลงมานิดนึงเนี่ยจะทำให้นม Alternative Milk เนี่ยสามารถเซตตัวเนี่ยลอยอยู่บนเหนือครีมาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ตัวเนี้ยจะมีสีคล้าย Iron Man เลยมีสีใหม่ที่อยากได้สีนี้พี่ jibbi ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีที่เมื่อไหร่ก็ตามที่โดน fingerprint เนี่ยจะรู้สึกว่าสีจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จะดูขมุกขมัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบเห็น fingerprint นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อรุ่น Shiny ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง jug ที่ปากแหลมแล้วก็ดังที่สุดของ Jibbi Jug Milk Pitcher ก็คือ jug Musketeer ค่ะ หรือ The Master นั่นเองนะคะ jug Musketeer เนี่ยทำมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ เกือบ เจ็ด ปีแล้วนะคะ มีหลายรุ่นด้วยกัน เริ่มจากรุ่นแรกเลยนะคะ Musketeer วันเนี่ยจะหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่งจะมีความหนักเท่ากับตัวฮีโร่เลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นเนี่ย คนจะชอบทำแค่ลาย basic jug ที่มีน้ำหนักประมาณ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยจะเทได้สวยและเทได้ดีอะให้ดูปากนะคะ ปากจะเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นทรง โค้งออกนะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกับตัว Super Magic นั่นเองค่ะ หูของ Musketeer วันเนี่ยจะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ เหมาะกับลาย basic แล้วก็เหมาะกับยูนิเซ็กซ์นะคะ ใครที่มีมือเล็กมือใหญ่เนี่ย หูตรงเนี้ยเหมาะกับทุกคนเลยนะคะ Musketeer วัน basic ค่ะ Musketeer ทูเนี่ยจะหนักกว่า Musketeer วันอีก Musketeer ทูจะหนักที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม เนื่องจากเราทำหูที่กว้างนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ตัวใหญ่ๆ สูงๆ แล้วมือค่อนข้างใหญ่ไม่ชอบ jug ที่เล็กเนี่ย เราต้องการความใหญ่ตรงเนี้ยให้ซื้อ Musketeer ทู ค่ะ ปากแหลมเหมือนกันนะคะ แค่รุ่นนี้นะคะ หนักเพิ่มขึ้นเพราะว่าหูเนี่ยใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองค่ะ Musketeer ทรี นะคะ จะหนักแค่ สองร้อย กรัมนะคะ หู มีความยาวเท่ากับ Musketeer วันแต่ว่าว่าแคบกว่านิดหน่อยค่ะ ความยาวของหูเนี่ยเท่ากัน แต่ความแคบของหูเนี่ยอันเนี้ยเอาเข้ามาแคบเล็กนิดนึงเพื่อให้เราสามารถจับและแนบ อุ้งมือของเราไปกับ jug ได้เพื่อการวาดที่สมบูรณ์แบบแล้วง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งหูแบบนี้นะคะจะเหมาะกับยูนิเซ็กเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ทีนี้ Musketeer ทรีเนี่ยมี สอง รุ่นนะคะ มี Musketeer ทรี วี ทู ด้วยนะคะ Musketeer ทรี วี ทู นะคะ สังเกตนะจะมีโลโก้ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ Musketeer ทรี วี ทู ทุกรุ่นนะจะมีรอยตรงนี้นะคะ เนื่องจากตอนที่เราทำโลโก้เพิ่มตัวนกที่อยู่ตรงนี้เราจะต้องสวมเข้าไปในโมนะคะ มันก็เกิดทางกระแทก เพราะว่าเราทำหลังจากที่เราพ่นสีไปแล้วนั่นเองค่ะ เราก็จะไม่มีโลโก้อยู่ที่ตูดนะคะอ่าถ้าเกิดว่าใครที่เห็นลายตรงนี้เราไม่ชอบก็แนะนำว่าให้ซื้อ Musketeer วี ทรี ค่ะ ถ้าใครที่ชอบโลโก้สวยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็โอเคกับรอยขนแมวที่อยู่ด้านในเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ Musketeer วี ทรี วี ทู ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะเป็นรุ่นที่ทำมาสำหรับพี่ jibbi โดยแท้เลยคือ Musketeer วี โฟร์ ค่ะ Musketeer วี โฟร์ จะหนักแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่ง Musketeer วี โฟร์ เนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากับ Iron Man เลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ ก็จะเป็น jug ที่เบามากๆนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยสะบัดตอนวาดรูปได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเอาไปทำลาย basic เราแค่เพิ่มน้ำหนักให้ jug นะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เราสามารถ control jug ที่เบาได้นะคะ ให้หนักได้นะคะ แต่เราไม่สามารถทำ jug ที่หนักให้เบาได้นะคะ หูของ วี โฟร์ นะคะ กับหูของ วี ทรี ต่างกันยังไงนะคะ สังเกตว่า วี ทรี เนี่ยจะยาวกว่านะคะ ก็คือเหมาะกับยูนิเซ็กสำหรับพี่ jibbi นี่บอกเลยว่ารุ่นนี้ชอบจริงๆนะคะ คือหูเล็กนะคะทำให้เราเนี่ยมีที่ตรงเนี้ยที่เราที่จะวาง palm ของเรานะคะ เราสามารถที่จะ control การวาดรูปได้แบบดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่ jibbi ชอบสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบหูกว้างกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนในร้านใช้ได้ก็แนะนำว่าซื้อ วี ทรี แล้วก่อนที่เราจะจบกันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบใบใหญ่นะคะ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร รุ่นนี้เรียกว่าซูโม่ซูโม่เนี่ยหูจะสั้นนะคะ เพื่อดีไซน์ไว้สำหรับวาดรูปนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้แคบมากนะคะ เราก็ดีไซน์ให้เหมาะกับตัว jug ที่ใหญ่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูปากนะคะ ปากของเขาเนี่ยจะแหลมแล้วก็มีมนๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีจะงอยแบบนี้นะคะอ่าแต่จะงอยเนี่ยค่อนข้างจะแข็งและเชิดนะคะ ของเขาเนี่ยใหญ่นะคะรุ่นนี้โลโก้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับใครที่ชอบ jug ใหญ่เนี่ยแนะนำเลยว่า jug เนี้ยเท basic ดีมากๆทำไมถึงเท basic ดี อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเอาไปเทในแก้ว สองร้อย มิลลิลิตร แบบ Love Summit อย่างนี้นะคะ เวลาที่เราเท basic เนื่องจากความที่ตูดเขาใหญ่เนี่ยต่อให้เขาจะเบายังไงก็ตามเนี่ยพลังเขาเนี่ยสูงจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มพลังให้ jug เลย ก็สามารถเทลาย basic ได้สวยมากๆ แล้วก็ทำลายวาดได้นะคะ jug รุ่นนี้สามารถทำกาแฟได้หลายแก้วพร้อมกันค่ะ คือสามารถทำอันนี้ได้สองแก้วนะคะ แล้วก็บวกกับอันนี้ได้เลยนะคะ ประมาณ สาม แก้วได้พร้อมกันเลยนะคะ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือสำหรับแก้วที่ใหญ่กว่า สามร้อย มิลลิลิตร เช่น สามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ควรจะซื้อรุ่น เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ JIBBIJUG นะคะ ในปี สองพั พันยี่สิบสาม นี้นะคะ ต่อไปในอนาคตจะมีรุ่นใหม่ๆ พี่ jibbi ก็จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะสำหรับใครที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียเนี่ย คุณจะต้องเข้าไปในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท jibbi jug ดอท คอม ดอท เอ ยู นะคะ เว็บเนี้ยเราจะไม่ส่งต่างประเทศนะคะ เราจะส่งแต่ในที่อยู่ของออสเตรเลียอย่างเดียว ถ้าใครที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องดูราคาได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท jibbi jug ดอท คอม นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะชาร์จเป็น rate ของ ยู เอส ดี ค่ะ ถ้าใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากซื้อ JibbiJug นะคะ อย่าลืมติดต่อพี่ jibbi เข้ามาเลยนะคะ